สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pierrot23 Channel นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ หลายๆคนเนี่ยก็ถามผมมาว่าเอ้ยเกม Fate Grand Order เนี่ยมันโหลดบน PC ยังไง เล่นใน PC ยังไงนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกแล้วกันนะครับว่ามันทำยังไงบ้างครับในการเล่นบน PC โหลดยังไงนะครับผมต้องบอกก่อนว่าเล่นเกม Fate Grand Order เนี่ยเขาจะไม่รองรับ ไม่ใช่ว่าไม่รองรับต้องบอกว่าเขาไม่สนับสนุนในการเล่น emu นะครับเล่นบน emu เล่นบน PC นะครับ เพราะว่ามันจะมีปัญหาอะไรต่างๆครับ แต่เล่นบน PC นะครับผมต้องบอกก่อนว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะโดนแบนนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับ มันเสี่ยงนะครับ แต่ตรงๆนะครับผมก็ยังไม่โดนนะเล่น PC มาประมาณจะ3ปีแล้วนะครับ <laughs> ยังไม่โดนเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าวันดีคืนดีจะโดนหรือเปล่าเลยมันก็เสียวๆอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่โดนครับ คือบน PC ผมต้องบอกก่อนว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอะไรน่าสงสัยครับ แบบว่าไปใช้โปรแกรมช่วยในการเล่น ID นี้ หรือแบบใช้โปรแกรมโกงในการเล่น Fate อะไรเงี้ย ถ้าเราไม่ทำตัวน่าสงสัยจริงๆมันก็ไม่โดนนั่นแหละครับผม อ่ะ อันนี้ก็เป็นแบบคร่าวๆสำหรับเรื่องความเสี่ยงในการเล่นบน PC นะผมสำหรับเกม Fate Grand Order นะครับ ก่อนอื่นนะผมการเล่นบน PC นะครับเราต้องเล่นผ่าน Emu นะครับผม Emu ก็คือโปรแกรมช่วยเล่นนั่นเองครับ ซึ่งโปรแกรมช่วยเล่นที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือ LD Player นั่นเองนะครับผม คุณผู้ชมเนี่ยสามารถไปหาโหลด LD Player ได้เลยนะครับนี่ครับ ตามเว็บนี้เลยครับ search Google เลยครับผม LD Player นะครับ เขียนไปเลยครับ แล้วก็ไปโหลดโปรแกรมมานะครับ เมื่อดาวน์โหลดโปรแกรมมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ทำโปรแกรมมันขึ้นมานะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ย ผมทำไว้หลายอันนะ เพราะว่าเล่นหลาย ID นะครับ มันก็เลยทำหลายอันนะครับ คนที่จะทำอันใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้นี่ครับกดสร้างนะครับผม จริงๆกด คัดลอก Emulator ก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าทำไปแล้ว แต่ว่าคนแบบเริ่มใหม่เลยอะไรเงี้ยนะครับ กดสร้างเลยครับ สร้างใหม่เลยครับ นี่ครับ สร้างครับ รอมันสร้างเสร็จครับ รอมันสร้างเสร็จนะครับ อ่ะ พอมันสร้างเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เราก็กดเข้าไปดูนะครับ จริงๆเช็คเรื่อง setting ก่อนนะครับ setting นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ปกติผมก็จะเซตแบบนี้นะครับผม เซตแบบ นี่ครับ เซตแบบนี้นะ ปกติของผมนะครับ 4 core นะครับ8 gig นะครับผม แรม8 gig แล้วก็ผมเอาเป็น 1080p นะครับ ใช้โหมด frame rate สูงนะครับ ผมกดตรงโหมด frame rate สูงนะครับ คนที่อยากจะเล่นเกม Fate Order แบบ 60 frame rate อะไรเงี้ย ต้องกดอันนี้นะครับ ใช้งานโหมด frame rate สูงอันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะซูมให้แล้วกันนะเผื่อคนไม่เห็นนะครับ ก็จะได้ 120 frame rate นั่นเองนะครับ แล้วก็กดบันทึกการตั้งค่านะครับ กดปุ๊บ เราก็เริ่มโปรแกรมนี้ได้เลยครับ รอมันโหลดเสร็จครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นแบบโปรแกรมเปล่าๆของ LD Player นะครับผม เราได้โปรแกรมเปล่าๆเนี่ย การที่จะหาเกม Fate Grand Order มาลงนะครับ ก็เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็search คำว่า FGO APK Pure นะครับ นี่ครับ ตามนี้นะ แล้วเข้าไปที่อันแรกเลยครับ ปึ๊บนะครับ แล้วก็โหลดเลยครับ นี่ดูเวอร์ชันให้ดีนะครับผมเซิร์ฟญี่ปุ่นตอนนี้ที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ยมันจะเป็น 2.37.0 นะครับผม อันนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับผม ดูได้ว่าเป็นเซิร์ฟอะไรนะครับ ก็ภาษาญี่ปุ่นก็คือเซิร์ฟญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ เซิร์ฟอิงเนี่ยเราสามารถโหลดใน Play Store ได้เลยนะครับ ส่วนเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยให้โหลดทาง APK Pure เนี่ยมันจะง่ายกว่านะครับ จริงๆมันจะมีที่ที่สามารถโหลด Fate Grand Order ได้อีกมากเลยครับผม แต่ว่าผมแนะนำว่าโหลด APK Pure นะครับ มันจะง่ายที่สุดแล้วครับ ณ ตอนนี้นะครับ อ่ะ สมมติว่าผมโหลดมาแล้วนะครับ โหลดเสร็จแล้วนะครับปึ๊บนะครับ มันก็จะเป็นไฟล์ APK อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ไฟล์ด้านขวานี่ครับ เป็น Fate Grand Order APK Pure นะครับผม 2.37.0 นะครับ พอเราได้ไฟล์นี้มาแล้วใช่ไหมครับ เราก็ลากมาเลยครับ ลากเข้า LD Player นี้เลยครับปึ๊บ แล้วก็มันจะขึ้นครับกำลังวิเคราะห์ไฟล์ APK Pure ติดตั้งสำเร็จแล้วนะครับ พอติดตั้งสำเร็จแล้วปุ๊บ เราก็ลองเปิดดูได้เลยครับ นี่ครับ แล้วก็รอมันโหลด มันจะมีให้โหลด patch นะครับผม นิดๆหน่อยๆนะครับ นี่ครับ 500 กว่าเมกนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดเสียงกันแล้วเสียงเพลงมันดังนะครับ เราก็รอโหลดไปครับ เรียบร้อยครับ พอโหลดเสร็จปุ๊บ ก็จะเข้าเกมได้นะครับ นี่ครับผม หน้าเกมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผม นอกจากสอนการโหลดลง PC แล้ว ผมก็จะมาพูดถึงสิ่งที่ควรทำสิ่งแรกในการเล่นเกม Fate Grand Order นะครับผม อย่างแรกเลยนะที่ควรทำนะครับ แล้วก็การ re ID นะครับผม บางคนแบบว่า เอ้ย re ID ยังไงอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนด้วยนะครับ โอเคครับ เมื่อ tutorial อะไรเสร็จแล้วครับผมรู้จักการจัดทีม เปิดกาชา เล่นด่านอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม อย่างแรกที่ควรทำก็คือทำตั๋วย้ายเครื่องนั่นเองครับสำหรับเกม Fate Grand Order นะการที่เราจะการันตีว่า ID ของเราเนี่ยยังอยู่ได้นั่นก็คือการทำตั๋วย้ายเครื่องนั่นเองครับผมนี่ครับให้คุณผู้ชมนะครับผมเข้ามาที่ My Room ตรงนี้นะครับ ขวาสุดนี้นะ เข้าปุ๊บมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเลยครับผมเลื่อนลงมานะครับ มาที่ตรงนี้นะครับผมหัวข้อรองสุดท้ายนี้นะครับ พอเข้าไปปุ๊บนะครับผมมันก็จะมีให้กรอกรหัสนะครับ อันบนก็เป็นรหัสที่เราตั้งนะครับ อันล่างก็ยืนยันรหัสนะครับผมก็จะกรอกไปนะครับ อย่างเช่น 1 2 3 4 แล้วกันนะครับผมเอาแบบง่ายๆแล้วกันนะ 1 2 3 4 อะไรเงี้ยนะครับ ให้มันเกิน 4 ตัวนะครับ ก็กดอันล่างปุ๊บ มันก็จะ generate นะครับโค้ดมาให้เนี่ยเป็นโค้ดย้ายเครื่องของเรานั่นเองครับคุณผู้ชมครับไอโค้ดนี้นะผมบอกก่อนว่าเราจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เมื่อเราใช้ไปแล้วเราต้องสร้างใหม่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้คือ ID ใหม่แล้วนะครับผม ผมจะทำการย้ายเครื่องให้ดูนะครับ ย้ายเครื่องก็ง่ายๆนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้นะครับผมปิดไปก่อนนะครับ จริงๆอ่ะมันเป็น ID เดิมอยู่มันย้ายไม่ได้หรอกครับ เพราะงั้นผมจะต้องลบลงใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลบลงใหม่ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะย้ายเครื่องให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับ ปึ๊บ รอสักครู่ โอเค มาละ โอเคครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วแล้วนะครับผม การย้ายเครื่องนะครับ การใช้ตัวย้ายเครื่องของเรานะครับ ให้คุณผู้ชมดูที่ซ้ายมือล่างของหน้าจอเมนูนี้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับผม ถ้าจะย้ายเครื่องอย่าเพิ่งกดเข้าไปหน้าสกรีนนะครับ กดที่ตรงนี้นะครับ กดที่ตรงนี้นะ ซ้ายล่างนี้ครับ กดไปปุ๊บ กดด้านขวานะครับปุ๊บนะครับ มันก็จะมีอันบนนะให้ใส่โค้ดย้ายเครื่องที่เราทำเมื่อกี้นะครับ ใส่ลงไปปุ๊บนะครับ แล้วก็อันล่างก็เป็นรหัสที่เราสร้างไว้นะครับ นี่ครับ ปุ๊บนะครับ เสร็จปุ๊บ อันนี้คือข้อความที่บอกว่าเราย้ายเครื่องสำเร็จแล้วนั่นเองนะครับปุ๊บ สังเกตดูง่ายๆนะครับผมก่อนหน้านี้นะครับ ไอ้ตรงข้างล่างนี้มันยังไม่มีเลข ID ของเราอยู่นะครับ ตรงข้างล่างนี้นะครับ เนี่ยครับที่ผมติ๊กนะครับ ตรงข้างล่างนี้นะครับ พอเราย้ายเครื่องสำเร็จหรืออะไรอย่างนี้นะ มันจะมีเลข ID ของเราติดขึ้นมานั่นเองนะคุณผู้ชมครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่คือการย้ายเครื่องนะครับ ใช้ตั๋วย้ายเครื่อง สร้างตั๋วย้ายเครื่องนะครับทำตั๋วย้ายเครื่องอะไรกันนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วเมื่อใช้ไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ และเมื่อใช้ไปแล้วนะครับ ก็ทำใหม่ด้วยครับทำตั๋วย้ายเครื่องใหม่เลยครับ เพราะว่า เราใช้ได้แค่ครั้งเดียวครับ ตั๋วย้ายเครื่อง พอเราใช้ไปแล้วเราต้องทำใหม่ทุกครั้งนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะทำใหม่อีกรอบนะครับ เราก็ได้มาใหม่แล้วอีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับ นี่คือการทำตั๋วย้ายเครื่องนะครับ ต่อไปผมจะแนะนำการ re-ID ของเกมนี้นะครับ re-ID ก็ง่ายๆนะครับ คือหลายๆคนเนี่ยแบบว่า เอ้ย จะเริ่มเล่น ID ใหม่ หรือว่าจะซื้อ ID เพชรดีอะไรเงี้ย ตามคิดผมมาผมว่าถ้า re-ID อ่ะ มันก็ดีนะ เพราะว่ามันได้เริ่มต้นแบบใหม่จัดๆเลย แล้วก็มันยังมีฟีเจอร์นี้ครับ ก็คือ การใช้ นี่ครับ Special Ascension อันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า ID ใหม่จ๋าๆเลยเนี่ย มันจะมีอันนี้ครับ ก็คือเราสามารถเลือก servant มาได้ 1 ตัวนะครับ อย่างเช่นอันนี้ครับทาโมเนี่ย ผมสามารถทำให้เป็นขั้นสุดท้ายได้นั่นเองครับ จากเลเวล1เนี่ย ไปขั้นสุดท้ายของตัว servant ได้เลยนั่นเองครับผม การอัพ servant มันจะมี 4 ขั้นใช่ไหม1 2 3 4 นะครับ ขั้น 4 ก็คือไปถึงเลเวลสมมุติว่า 5 ดาวก็คือเลเวล80 ไป 90 อะไรเงี้ยนะครับ 4 ดาวก็เนี่ย 70 ไป 80 อะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น ID ใหม่จ๋าๆเนี่ยมันก็จะทำแบบนี้ได้นะครับ คือ re-ID เพื่อหา ID ที่มันเข้ากับดวงเราก็ดีนะครับสำหรับการเล่นเกมนี้นะครับ ส่วนใครจะไปซื้อ ID เพชรมาก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่บางทีอาจจะไม่มีไอฟีเจอร์ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือการทำเนี่ยครับ การทำ servant ตัวหนึ่งไปขั้นสุดครั้งหนึ่งได้นั่นเองนะคุณผู้ชมครับ ก็ดูดีๆแล้วกันนะครับผมคุณผู้ชมครับ ส่วนการ re-ID ก็ง่ายๆนะครับ สมมุติว่าแบบเอ้ย ID นี้เราแม่งแบบแม่งกากและแม่งเปิดกาชาไม่ได้อะไรเลยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ทำการลบมันเลยครับ ง่ายที่สุดคือการลบครับ ลบปุ๊บนะครับ แล้วก็เอาที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ก็คือ APK Pure ใช่ไหมไฟล์ของ Fate นะครับ มาลงทับเหมือนเดิมครับ โยนเข้าใส่เลยครับ เนี่ยมันก็มาแล้ว แล้วจากนั้นเข้าไปปุ๊บโหลด patch อะไรเสร็จปุ๊บนะครับ ก็คือการ re ID ของเรานั่นเองครับ ก็ทำอย่างเงี้ยจนกว่าจะเจอ ID ที่ใช่สำหรับเราก็แล้วกันนะครับ นี่คือการ re ID ของ Fate แบบง่ายๆ แบบสั้นๆเลยนะนี่คือในแนวทางของผมนะครับผมในรูปแบบของผมนะครับ ไม่รู้ว่าหลายๆคนเนี่ย re ID แบบไหนนะครับ แต่ผม re ID แบบนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครมีแนวทางการ re ID แบบอื่นอะไรเงี้ยนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้ด้วยนะครับผม ส่วนคลิปในวันนี้ผมก็คงมีแค่นี้นะครับ มาบอกว่าโหลด Fate Grand Order ใน LD Player ยังไงนะครับ Setting LD Player นะครับผม แล้วก็สิ่งแรกที่ควรทำนะครับในการเล่นเกม Fate Grand Order นะครับ แล้วก็การ re ID นะครับผมก็มี 4 เรื่องหลักๆ ในวันนี้นะคุณผู้ชมครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเป็น beginner guide สำหรับผู้เล่นมือใหม่ครับที่อยากจะลองเล่นเกมนี้ดูนะครับในเล่นในคอมอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมตามคลิปนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะคุณผู้ชมครับผมถ้าชอบคลิปนี้กันก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์ผมคนละครั้งและกดแชร์ดูกับเพื่อนด้วยนะครับส่วนใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับและใครที่อยากสนับสนุนผมก็มาสมัครสมาชิกกันได้ที่ช่อง Pierrot23 เลยครับผม YouTube ช่อง Pierrot23 เลยครับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกคนนำมาสนับสนุนผมเนี่ยผมก็นำมาพัฒนาช่องอย่างดีเลยนะผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนกันนะครับมาสนับสนุนกันเยอะๆนะครับช่องนี้ได้อยู่ไปนานๆนะครับและใครที่อยากติดตามผมเพิ่มเติมก็มาติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook Pierrot23 นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับส่วนคลิปในวันนี้คงมีเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ